ถ้าเรานิมนต์พระมาสวดที่บ้านวันละเก้ารูป เพื่อเสริมสิริมงคล ต้องทำแบบนี้ทุกวันนานถึง หกสิบเจ็ด ปี ถึงจะได้รับสิริมงคล เท่ากับมาร่วมงานวันนี้วันเดียว เพียงชั่วโมงเดียว คือในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ทางเพจธรรมล้านดวงกำลังจะนิมนต์พระสงฆ์จากทั่วทุกมุมโลกให้ได้ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง รูป เพื่อให้คณะสงฆ์มาสวดธรรมจักรและให้พรกับชาวพุทธทุกคนที่มาร่วมพิธี เวลา สองทุ่มสองนาที เพราะไม่มีช่วงไหนอีกแล้ว ที่ชีวิตของเราจะต้องการบุญต้องการสิริมงคลมากเท่ากับช่วงนี้อีกแล้ว พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบว่าบาปเปรียบเหมือนเกลือเค็มๆ บุญเปรียบเหมือนน้ำใสสะอาด ถ้าช่วงไหนกระแสบาปมาก ชีวิตเราก็เหมือนมีเกลือในน้ำมาก น้ำก็เค็ม ชีวิตก็ตกต่ำลำบาก แต่ถ้าช่วงไหนชีวิตของเรามีน้ำใสมากๆ คือมีบุญมาก ชีวิตก็รุ่งเรืองด้วยเหตุต่างๆ ดังนั้นถ้าโยมพี่มารับพรพระในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เท่ากับโยมพี่กำลังเติมบุญ เติมน้ำสะอาด เหมือนคนที่กำลังทำบุญกับพระเก้ารูปทุกวัน นานถึง หกสิบเจ็ด ปีเต็ม ชีวิตเราหลังจากนี้จะไม่ดีขึ้น ก็ให้มันรู้ไป อย่างที่บอกไม่มีช่วงชีวิตของเราตอนไหน ที่จะต้องการเสริมสิริมงคลมากเท่ากับตอนนี้อีกแล้ว ยี่สิบสอง เมษายน รับพรพระ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง รูป เวลาเดียว สองทุ่มสองนาที เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าร่วมงานผ่านทางออนไลน์ อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ สนใจร่วมงาน เพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระมาได้เลย เมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ให้ทางไลน์ แต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้ว ก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลยเมื่อถึงวันงาน ขนาดเราจะสร้างบ้านใหม่ ยังต้องมีพระไปสวดเลย แล้วชีวิตของเราที่อยากจะได้ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ดีขึ้น งานนี้พลาดไม่ได้เลย